อ่ะทีนี้ตัวอย่างที่ 3 ของการหาอนุพันธ์โดยปริยาย ดูแล้วมันจะวุ่นวายนิดนึงอ่ะผมให้ก่อนเลยx กำลัง2 y กำลัง2บวก xy บวก square root x บวก y เนี่ยเท่ากับ 5 จงหา dy by dx เหมือนเดิมแค่นี้นะ take diff ดิเหมือนเดิมเลย diff by dx เขียนไว้เหอะวงเล็บอ่ะ เดี๋ยวปรมาจารย์ท่านจะบ่นอันนี้เป็นประเด็น แล้วแต่ตามใจเขาแหละ มันจะผิดจะถูกไงเขาบอกว่าจะผิดอะทำไมอะประมาณนั้นอะโดนหักอะทำไมอะเอาเป็นว่าเขียนไปหน่อย แล้วค่อยแจกทีหลัง แจกเข้าไปเลย d by dx อันนี้เวลา x กำลัง2 y กำลัง2บวก diff xy by dx บวก diff ตัวนี้ x บวก y by dx เท่ากับ 0 พอมาถึงตรงนี้บรรทัดนี้โอ้โหอย่างยาวอ่ะเนื่องจากมันเป็นการคูณอันนี้ root ดูหน้า diff หลังผมดูพ้นดีกว่านะ หน้า diff หลัง y กำลัง2 by dx บวกหลัง y กำลัง2 diff x กำลัง2 by dx โอเคจบละ1ชุด เช่นเดียวกันในพจน์ที่ 2 หน้า diff หลัง dy by dx บวกหลัง dx by dx diff หน้า บวกกับไอตัวนี้ทบทวนนิดนึงมานี่ทบทวนนิดนึงไอคนไม่ได้ดูมาก่อนอาจจะลืมอาจจะไม่รู้ diff square root u อันนี้ผมด้วยความขี้เกียจนะจริงๆจะทำแบบปกติก็ได้นี่ผมเคยบอกไปแล้วในตอน diff square root u ได้1ส่วน2 root u du by dx อันนี้ผมทบทวนให้เอากลับมาอันนี้ u คืออะไรอ่ะนี่ไง root u x บวก y diff ดิ1ส่วน2 root x บวก y u diff x บวก y by dx เท่ากับ 0ทีนี้อีกบรรทัดหนึ่งค่อยๆทำ x กำลัง2 diff y อันนี้ต้องรู้อยู่แล้วได้อะไร 2y แต่มันต้องเหลือ diff ไส้ด้วย dy by dx เก็บไว้ ส่วนตัวนี้ y กำลัง2อันนี้ diff ได้แน่นอน diff x กำลัง2เนื่องจากมันเทียบตัวแปร x มันเสร็จแล้ว 2x เหตุผลเพราะว่าไส้มันคือ dx by dx ซึ่งเป็น 1 ผมไม่ขอเขียนแล้วกันเสียเปลืองบรรทัด บวก ตัวนี้เหมือนเดิม x dy by dx บวกอันนี้จากบรรทัดข้างบนเห็นแล้ว 1 มันเหลือแค่ y บวก อันนี้เขียนไปเหมือนเดิมก่อน x บวก y ตัวนี้ก่อนผมแจกเหมือนแจก diff เข้าไปนะมองจากนี้ผมแจก diff เข้าไปมัน dx by dx เท่าไหร่1และถามว่า dy by dx เท่าไหร่ไม่รู้ต้องติดบวก dy by dx เท่ากับ0โอเคนะต่อไปเรียงตัวเพื่อความสวยงาม กลับมานี่ ผมเขียนให้มันสวยหน่อยเป็นละ 2x กำลัง 2y dy by dx อันนี้ตัวแรกผมเขียนให้มันสวยนิดนึงบวกครับ 2x y กำลัง2นี่ตัวที่2ตัวที่3บวกครับอะไร x dy by dx เหมือนเดิม บวกกับ y บวกกับ1ส่วน2 square root x บวก y ไอตัวนี้ไม่มีอะไรดิขอคูณเข้ามาเลยแล้วกันตัวนี้ผมคูณแจกเข้ามาเลยนะ คูณแท็กแท็กเข้ามาเลยโอเคเนี่ยคูณ1ได้เหมือนเดิมแล้วคูณในตัวนี้มันก็เป็นเนี้ยเหมือนเดิมเลยแหละ root x บวก y คูณกับ dy by dx เท่ากับ0อ่ะทีนี้เดี๋ยวต้องขึ้นมาข้างบน นี้ลบไปก่อน อ่ะขึ้นมาข้างบนตรงนี้ หลักการโอ้โหขี้เกียจเขียนโคตรจดเอานะเอากล้องมาตรงนี้นิดนึงดิให้เขาดูก่อนให้ดูพรีวิวนิดนึง เนี่ย จดเอา stop ดูเอาแล้วผมจะเขียนข้างบนเพราะว่ายาวเหลือเกินไม่ไหวว่ะ อ่ะระหว่างที่ดูดูนี่มันมีพจน์ตัวนี้เห็นไหมนี่ dy by dx dy by dx dy by dx ไอ้สามพจน์เนี้ยอยู่ที่นี่ อยู่ฝั่งซ้ายที่เหลือผมจะเอาไปขวาโอเคนะ อ่ะขึ้นมา แล้วผมจะดึงออกทันทีเลยจะเหลือ 2x กำลัง 2y บวกกับ x บวกกับ1ส่วน2 square root x บวก y และทั้งหมด3พจน์ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้คูณกับ dy by dx เท่ากับที่เหลือผมเอามาฝั่งขวาให้หมด มันจะเป็นตัวแรกเป็นลบ 2x y กำลัง2ลบ y ลบ1ส่วน2 square root x บวก y ย้ายมาฝั่งนี้หมดแล้วนะอ่ะทีนี้ เพื่อความสวยงามจริงๆแล้วมันเอาไปหารนะมันได้แหละแต่ว่าไม่รู้ว่าปรมาจารย์ท่านน่ะสนใจแบบไหนบางเฮ้ยไม่เห็นสวยเลยแล้วแต่อันนั้นตามลำบากท่านนะโอเค เดี๋ยวผมปรับให้นิดนึงคอรนอโอ้โหอลังการมากคอรนอ 2x กำลัง 2y ผมก็คูณด้วยละ2 root x บวก y ไป บวก x ก็คูณละ root 2 root x บวก y เหมือนเดิม บวก1หารยาวเลย2 square root x บวก y ทั้งหมดนี้คือคูณกับ dy by dx เท่ากับอันนี้เช่นกันลบ 2 x y กำลัง2คูณกับ2 square root x บวก y ลบ y คูณกับ2 square root x บวก y โหล้นว่ะล้นกระดานว่ะลบ1อุ้ยโชคดีอ่ะหารด้วย2 square root x บวก y อ่ะนี่งานเข้าแล้วอันนี้ย้ายไปคูณฝั่งนี้มันเกิดการตัดกันขึ้นโอเคตัดหน้าแตกแตกหมดแล้ว ค่อยลดรูปหน่อยต่อไปเขียนให้มันสวยนิดนึง นี่เป็นอะไรเนี่ย4 4x กำลัง 2y root x บวก y บวกอันนี้เป็น 2x square root x บวก y บวก 1 หมดเนี่ยคือ dy by dx เท่ากับ อันนี้เขียนเหมือนกันลบ 4x y กำลัง2 square root x บวก y ลบ 2y square root x บวก y ลบ 1ทำไงที่เหลือทีเนี้ยหมดแล้วเพราะฉะนั้นโอ้เหนื่อยเหลือเกิน dy by dx ผมเอายกพจน์เนี้ยทั้งหมดเลยเอาไปหารดิ หารเข้าไปเท่ากับเท่าไหร่ ลบ 4x y กำลัง2 square root x บวก y ลบ 2y square root x บวก y ลบ 1 หารด้วย 4x กำลัง 2y square root x บวก y บวก 2x square root x บวก y บวก 1 โอ้โห จบแล้วโจทย์อเล็กซานเดอร์เหลือเกิน มหาราชมาก อ่ะ หมด